อันนี้ก็นะครับหลังจากที่พักจากการสอนนะครับก็ได้ถือโอกาสมาไหว้พระที่วัดนะครับอ่าจากนักเรียนนะครับน้องฝ้ายเจ้าถิ่น วัดก็โอเคนะครับ สวยนะครับสวยคนก็มาดูนะครับ มาตามข่าวลือนะครับ ที่น้องฝ้ายได้บรรยายไปแล้วนะครับก็หลวงพ่อนิมิตเห็นแล้วก็ไปขุดเรือมา แล้วก็เป็นเรือจริง ๆ นะครับ ผม
ครับพี่น้อง
โอ้เพิ่งเพิ่งเคยเห็นครับโบสถ์สวยงาม
มาจากจากการจากต่างอำเภอ
โอ้สร้างด้วยขวดเหรอ
ลืมบอกนะคะว่าเออใช่
มาฮอด
เรือโบราณตัวเนี้ย ไม้ทั้งลำทำด้วยไม้ตะเคียน
โอ
นะคะ เป็น้ไม้ตะเคียนทั้งลำ
เรื่องแนะนำ
แจ่มมากแจ่มมาก
นะครับ
ไม้พายก็เป็นไม้ตะเคียนที่ใหญ่มากหน้าแปด
เอาสองรายการนะ
คนโบราณบอกนะ
โอ้
ท่านที่ให้ปัจจัยซอยทั้งไหนกับทางวัดก็เคยเรียก
ว่าไม้ตะเคียนคือไม้ตะเคียนของจริงแล้วก็ของแท้
อื
ร้องก็เคยกำหนดค่าราคานะครับ
ม อันนี้นะครับคือของจริงนะครับ
แล้วแต่ท่านสิเมตตา
ที่ขุดขึ้นมาได้นะครับ
สงสารทางวัดนะครับ ซอยสั่งหัวห้องนะครับเรือนะครับเพราะว่าเรือนี่เอาขึ้นมาใหม่
เอาได้ไหนเหี้ยเหรอ
อันนี้ก็นักเรียนนักเรียนผมนะครับ
ยังมาท่านไหนนี่หอมีห้องอยู่นะครับ ซึ่งก็ไปข้างหน้านี่นะครับ
เออมันก็ยังดูเหมือนไม่เก่า
ก็ที่ได้เฮ็
ใช่เพราะเป็น
มากนะ
ดหอเฮ็ดห้องให้เพิ่นงามๆนะครับ
ไม้ตะเคียน ร้อยกว่าปีกับสอง
พี่น้องมากกับยางเบิงบางชมเรือก็สิบ่ได้ตากแดดคือเดี๋ยวนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ทางวัดก็ก็กำลังเตรียมการอยู่นะครับ เพราะว่าเพิ่งได้เพิ่นว่าขึ้นมาใหม่ แล้วกระทั่งวัดก็ได้กำหนดงานพุทธาภิเษกตั้งแต่ก่อนสิ้นเดือน แต่ก่อนเดือนกุมภานะครับ ตั้งแต่เดือนมกรานะครับก็คาดว่าสิได้เรือลำนี้ขึ้นมาไว้วัดนะครับ เร็วป่านนี้นะครับ ไปกลแค่สามมือนะครับ
โอ้คนสามมือหมายถึงว่าขุดสามวัน
มือที่สี่
ใช่
นะครับ
วันที่สี่เจอ
คุณสามวันจนกว่าจะเอาขึ้นมาได้
คืนที่สามน่ะลากขึ้นมาแล้วคือมือที่สี่น่ะจะเอาขึ้นรถได้นะครับ
อ๋อ โอ้เอาขึ้นรถปัดโท
นะครับ มือที่ห้า มือที่สี่น่ะบ่ายสี่โมงนะครับ เอารถหางปลาเง่าวที่สุดเบิดอำเภอโพนทองที่นี่นะครับไปใส่นะครับไปรับทุนก่อนจากท่านสจนัทพรที่ไปโตโตสจเขตสองนะครับ
วัน
ไปใส่ให้โดยเพิ่นก็คิดมูลค่ากันแค่บาทเดียวนะครับนะครับ แถมรถเพิ่นประเทศพร้อมนะครับ เพราะว่า
ดูไม้พาย
ดูไม้พายนะครับ ไม้พาย
ไม้พายลำเล็ก มันเป็นไม้พายใหญ่หักครึ่งไปแล้ว แต่ว่า
จังว่าจังว่าเบิ่งดีดีๆเด้อ
ไม้พายใหญ่
มีหอดสากกระเบือพร้อม
ไหนคือได้เคยไหม
อะไรไม่รู้เฮ้ยแต่ดูมันยัง
มันไม่ใช่สากกระเบือนะพี่มันคือเป็นเวลาเรืออันเนี้ย
อ๋อมัน
ว่าไม่ย่างย่างดี
โบราณนะเขาต้องเป็นที่คัดไว้อะแล้วก็ไว้ที่จับพาย
ท้าย
อันนี้การมีการบูรณะไปแล้ว เห็นนึกว่ามีนึกว่ามันสมัยก่อนมีตะปูไม่ใช่ แต่ว่าตอนนี้เขาเริ่มเอาตะปูมาตีให้มันให้มัน
ใช่ พี่ดูได้ไง ไม้พายที่หน้าใหญ่ๆอ่ะ เห็นไหมนั่นไง
ไหนอะ อ๋อ
นี่คือไม้พายนะ เนี่ยดูหน้าความกว้างของไม้พาย
อ๋อ
อันนี้คือไม้ตะเคียน
แสดงว่าคนสมัยนั้นต้องคนแปดศอกอย่างที่ว่าเนาะ
อันนี้คือไม้ตะเคียน หมดเลยทั้งลำ
อืม
ทั้งลำเนี่ยที่มองเห็นที่สวยๆยังดีๆอยู่อะ อันนี้ตาหนูบอกว่าเป็นไม้ตะเคียนหมดเลยของแท้
บวชก็ทำด้วยขวดโอ้หาดูได้ยากครับวัดนี้แล้วมีอะไรอีกไหมนอกจากเรือนี่หึ
อืมไม่มีแล้วไม่มีแล้วค่ะ
นอกจากเรือมีอะไรอีกไหมไม่มีแล้ว
อันนี้คืออัศจรรย์
อืม แต่ก็แปลกดีนะ เป็นโอ้โห ใหญ่เลย ครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้ายังไงสนใจมาเที่ยว วัดอะไรนะ
วัดบ้านโนนสวรรค์อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด
โอเคครับ ถ้าใครจะมาก็มาที่อำเภอโพนทองก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะถามชาวบ้านก็ได้นะครับ ถ้าไม่รู้เส้นทางนะครับ อยู่ห่างจากอำเภอไหม
อยู่ห่างจากตัวอำเภอไหมไม่ค่ะ อยู่ในตัวอำเภอโพนทองเลย
อ๋อโอเคครับผม เดี๋ยวก็จะไปสอนต่อนะครับ หลังจากนี้ไปนะครับ
ไงนะครับเป็นผู้มีอำนาจวาสนานะครับ